เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ เตือนภัยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินเล่นที่สวนมาเจอโรคจิต มันเปิดของลับให้ดู มันบอกว่าถ้าจับของมันมันจะให้มะม่วงมา สมัยนี้คนน่ากลัวมากนะคะ ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะ นี่ ซอยตรงนู้นน่ะเดินไป ระวังเจอนะคะ